บาดเจ็บหญิงหนึ่งราย จักรยานยนต์ไม่ทราบรถชนิดใดเฉี่ยวชน
สวัสดีครับพี่เอ็ม
สวัสดีครับผม
สวัสดีกับ
สวัสดีครับผม
เอฟ ซี ป่าชายแดนด้วยนะครับผม
ครับผม
วันนี้ผมมาจากจังหวัดเชียงรายผม ได้เป็นเกียรติมากครับผมที่มา ร่วมระดมทุนกับพี่เอ็ม
ครับผม
ในการ ระดมทุนจัดซื้อรถ ambulance
ครับ
อาการมันเป็นยังไงครับพี่
เบื้องต้นนะผมรถ พยาบาลคันนี้ครับผม จะมีอาการ หนึ่ง แอร์ไม่เย็น สอง สตาร์ทติดยาก สาม รถ อาจจะค่อนข้างเก่าแล้วครับ เวลาเรารับส่งผู้ป่วยส่งผู้เสียชีวิตยากไร้ยากจน ต่างอำเภอนะผมทางทางคันนี้จะ ค่อนข้างไปมาลำบากนะครับ
อ๋อมันไปไม่ไหวใช่ไหมพี่
ไปไปไม่ไหว ความร้อนความร้อนขึ้น
อ๋อความร้อนขึ้นด้วย
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือพูดง่ายๆก็คือตามสภาพ
ตามสภาพครับ
รถมันก็ยี่สิบกว่าปี
อันนี้คันนี้สามสิบสามปีแล้ว
โอ้สามสิบสามปีโอ้ พี่น้องครับผมสามสิบสามปีกับรถคันนี้
ครับ
เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นแล้วถ้าเกิดว่ารถอ่ะมันสตาร์ทไม่ติด นี่แหละครับคือปัญหาแล้วเราจะไปช่วยเขาได้ยังไงแค่เสี้ยววินาทีนะ
ครับ ครับผม
อ่าพี่บอกที่ตั้งของจุดกู้ภัยหน่อยครับผมเผื่อมี เอฟ ซี ทางลำพูนเขาจะมาร่วมทำบุญนะจุดๆนี้ครับ
ครับผม สถานที่ทำการของสมาคมกู้ภัยอัมรินทร์ใต้ตอบโต้ภัยพิบัติลำพูนนะผม จะอยู่บริเวณแยกดอยติขาขึ้นเชียงใหม่นะผม ติดกับสายตรวจดอยติ ท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมาแวะร่วมทำบุญหรือว่าสมทบ จัดซื้อรถพยาบาลได้ครับผม
เปิดรับตลอดนะครับผมส่วนเลขที่บัญชีของกู้ภัยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ข้างใต้ลิงก์นี้นะครับ ฝากกันไปด้วยครับผมพี่น้อง หน่วยงานที่ ไม่มีค่าตอบแทน หน่วยงานที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัย หน่วยงานกู้ภัย หน่วยงานนี้กับกู้ภัยอัมรินทร์ใต้ครับผมขอวันนี้ขอบคุณพี่เอ็มมากครับผม
ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับผม เอฟ ซี ป่าชายแดนครับผม